สวัสดีครับเราอยู่ร้านกะเพราถาดนะครับ ร้านกะเพราถาด สี่สิบบาท พิเศษสี่สิบห้าบาท เกินจริงครับ วันนี้มารีวิวร้านกะเพราถาด เจ๊นะที่มาบตาพุดนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยครับ เราอยู่ที่กะเพราถาด นี่นะครับ มีทั้งกะเพราถาด เจ๊นะเจ้าเก่าที่มาบตาพุด อาร์ตี้ มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระรสเด็ดด้วย ข้าวมันไก่ก็มีนะครับสี่สิบบาทหมดแล้วครับ เพิ่มไข่ดาวห้าบาทแล้วก็พิเศษอีกห้าบาทเป็นห้าสิบบาทเองครับเนี่ยครับถูกมากครับ ที่มาบตาพุดมาบตาพุดครับมาบตาพุดมาบตาพุด <laughs> นิคมมาบตาพุดครับ วันนี้ทีมงานมดเขียวมากินข้าว ก็มากินบ่อยแล้วครับ รีวิวร้านให้ดูครับผม เราไปดูบรรยากาศด้านในครับ อันนี้คือน้ำชุบ น้ำซุป โอ้อาร์ตี้ครับ โอ้พนักงาน จี ซี ครับเนี่ย โอ้กินหมดหรือเปล่าครับตักถ้วยใหญ่ขนาดนี้ครับ โอ้น้ำซุปมีนะครับ
จากทำคอนเทนต์ครับ
บรรยากาศในร้านครับโอ้โหคนเยอะ คือแบบถ้า สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนี่แทบไม่ทันนะครับ ทีมงานมดเขียว ดูครับกินกินเลย ถ้ามาพี่ต้องโดนเก็บภาพนะครับ
มาขายหมูปิ้งเฉยเนี่ย ทำไมอ่ะ ตอนเช้าลูกค้ามาสิบโมงเลย
นี่ครับโอ้มามากินแซ่บๆกันนะครับเด้อ โอ้โหตี้โอ้โหหมดว่ะ โอ้ยตี้หมดแล้วมั้ง ตี้ หมดหมดแล้วมั้งตี้
ไม่ซื้อกลับไปบ้านเลยวะ
อันนี้อะไรครับ
พริกแกงหมูกรอบครับ
แกงหมูกรอบครับสี่สิบห้าบาท sorry sorry
ครับผม
เอาไปเลยตี้ไปเลยครับ
ขอบคุณครับ มามวนน้ำกันครับ
อืมต้องงั้นรอด้วย
เล่าให้ฟัง
ตั้ม เกินครับสี่สิบห้าบาทสี่สิบบาทนะ จริงๆสี่สิบบาทแล้วครับถ้าพิเศษก็ได้เพิ่มอีกสักห้าบาท
เฮ้ยเหมือนเหมือนพี่แมวเลย
ครับ
ขอขอรวดไม่ต้องถ่ายกันอ่ะเราถ่ายของตัวเองพี่แมวกะเพราเนื้อเหมือนกัน
งั้นไม่ต้องถ่ายดีกว่า
กะเพราเนื้อกับของเขาเสืออะไรครับ
ไก่ครับ
กะเพราไก่ดูดิสี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับสี่สิบบาท ก็คือเพิ่มไข่ดาวไปเป็นสี่สิบห้าบาท
ไอ้เหี้ยวันนั้นกูเห็นกูกูเห็นแก๊ปแก๊ปกินไข่เจียวไอ้กูเลยเอาแม่งเปลี่ยนแก๊ปกิน
กะเพราเนื้อนี่ครับพิเศษครับไข่ดาว อันนี้ข้าวไข่เจียว
เออพูดแล้วอยากกินอ่ะไม่ได้กิน
โอ้โหดิถาดละสี่สิบบาทนะครับมาบตาพุดครับ
เรามีตังค์กินไม่อร่อย
ดูครับ ร้านแบบนี้ร้านเขาจะให้เข้าอยู่ไหมครับเนี่ยแบบนี้
พี่เขาจะไม่เข้าเพราะพี่อัดเนี่ย
<laughs> ไอเราลูกค้าประจำ <laughs> เกินดูดิ ไข่
ไข่เจียว
เจียวลาวาอาร์ตี้
ไข่เจียวลาวาครับ
โอ้โห